สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะส่องชีวิตปัจจุบัน ต้าร์ พศิน อ้อมประถมาภรณ์ ล่าสุดประกาศตั้งท้องลูกคนที่ 2 ชีวิตล่าสุดหลังแต่งงาน เป็นอีกคู่รักในจอที่กลายมาเป็นคู่รักกันจริงๆนอกจอสำหรับคู่รักละครจักร ๆ วงศ์ๆที่ออกอากาศผ่านทางช่อง 7 HD อย่างคู่ของต้าร์ พศินและอ้อมประถมาภรณ์ ที่แต่งงานกันไปเมื่อปี 2559 และเมื่อปี 2561 ทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวชื่อว่าน้องอันดา ที่ตอนนี้ก็เริ่มโตแถมยังน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมของอ้อมประถมาภรณ์ได้โพสต์ภาพครอบครัวอวยพรวันเกิดสามี พร้อมทั้งยังประกาศท้องลูกคนที่ 2 โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday ปะปาต้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป งานเยอะๆ เงินเยอะๆ ยอดปังๆ new high ทุกเดือนไปเลย รักที่สุดนะคะ คุณพ่อลูกสอง #Happy Birthday ปะปาต้า #Dear อันดาขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ